ถ้ากูไปลงสสมึงคิดว่า เท้งถุดทือเนี่ย มันจะระบึดระบื้ออยู่อันดับสองอันดับสามอยู่อย่างนี้ไหมแล้วแล้วถ้าเกิดกูไม่นั่งเป็นแม่ค้าแล้วใครจะฟาด ประเทศชาติต้องมีบุคลากรอยู่หลายบริบท ฉันไม่ได้เข้าใครออกใครไม่ได้เชียร์ใคร แต่ดร.มัลลิกาเห็นสมควรว่าใครก็ตามแต่ที่แซะสถาบันสำคัญของชาติตั้งแต่สองสามสถาบันโดยเฉพาะสถาบันทหาร ไม่ควรที่จะมาปกครองประเทศ การปกครองประเทศต้องรู้จัก วิถีชีวิตธรรมเนียมประเพณี กติกามารยาทกฎหมายมึงไม่ใช่มาเพื่อแก้กฎหมายอย่างเดียว แต่ต้องมาเพื่อแก้ปัญหาปากท้องในของประชาชนมึงไม่ใช่มาเพื่อแก้กฎหมายอีกเออเพราะฉะนั้นมาเพื่อแก้กฎหมายอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ ขณะเดียวกัน นะคะเราก็จะต้องยังไงเราจะต้อง นะคะ ขายของต่อพาดหัวข่าว สำหรับวันพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์ที่เขียนพาดหัวข่าวทิ้งไว้ซึ่งดร.มัลลิกาก็ไม่รู้ว่าหนังสือพิมพ์จะเหลือกี่ฉบับแล้วก็พาดหัวข่าวอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้พาดหัวข่าวออนไลน์เท้งยอมรับความพ่ายแพ้เปิดทางภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล ส่วนภูมิใจไทยประกาศชัยชนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะจับมือกับใครเดี๋ยวต้องรอประกาศผลอย่างเป็นทางการจากกกต.เสียก่อน ถ้าภูมิใจไทยจับมือกับสแกมเมอร์ ภูมิใจไทยก็จะต้องโดนแฉเขากระโดงและต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยจับมือกับ เพื่อไทยซึ่งเป็นโอกาสเป็นไปได้แล้วอีกพรรคหนึ่งคือจับมือกับประชาธิปัตย์ ก็ปรากฏว่าน่าจะรอด แต่ถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยจะจับมือกับเพื่อไทยแล้วจับมือกับพรรคสีเขียว ภูมิใจไทยจะโดนประชาธิปัตย์ถล่มเละมากถึงแม้ประชาธิปัตย์จะมีแค่ยี่สิบเอ็ดคนแต่มีนอกสภาเยอะมาก คิดว่าจะโดนถล่มอย่างถล่มทลาย คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะ ภูมิใจไทยถ้าไปจับกับเพื่อไทยและไปจับกับธรรมนัส แดง น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงเขียว ดร.มัลลิกาจะไม่พูดนะคะแม้ภูมิใจไทยจะชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนน แต่ดร.มัลลิกาจะไม่พูดนะคะว่าภูมิใจไทยเพื่อไทยแล้วก็ พรรคสีเขียว ทั้งหมดล้วนเป็นบ่อเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน ร่วมกันกับ พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน นอกจากประชาชนและนอกจากความประชาชนจะมีการ เป็นฝ่ายค้านที่เก่งแล้ว แต่คุณจะเจอ หัวหน้าคุณจะเจอฝ่ายค้านมืออาชีพอย่างประชาธิปัตย์โดยมีอภิสิทธิ์และนายชวน ดร.มัลลิกาเชื่อมั่นมากว่าแผลสดจะเกิดขึ้นบ่อยมากไม่ใช่แค่ในสภานอกสภาก็สดเพราะฉะนั้นจะเป็นรัฐบาลที่ ภาคประชาชนรวมทั้งสภาจะตรวจสอบอย่างเข้มงวดและสนุก ดิฉันก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะมันจะสนุกแล้วเธอเชื่อไหมว่าผ่านไปประมาณปีสองปีอะเลือกตั้งใหม่ประชาธิปัตย์จะมาแรงมากและประชาธิปัตย์โดยอภิสิทธิ์เนี่ยเขาคิดแบบนั้นอยู่แล้ว เขาจะใช้ความเป็นฝ่ายค้านในสภาเนี่ย ชิง คะแนน ชิงความสง่างามชิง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 เสร็จแล้วเขาก็จะอาศัยว่าการเป็นฝ่ายค้านในสภานั่นแหละ จะเป็นการพลิกวิกฤตของประชาธิปัตย์ให้กลายเป็นโอกาสที่อาจจะเป็นได้เกินร้อยในรอบหน้านู่นนี่แหละวิธีคิดของอภิสิทธิ์เพราะฉันเนี่ยเคยเป็น เคยเป็นเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีในสมัยอภิสิทธิ์เป็นนายกฉันรู้ว่าเขาคิดยังไง นี่คือวิธีคิดของอาจารย์มาร์ค เขาไม่ได้อยากเป็นรัฐบาล แต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายค้านเขาจะตีตื้นภายในสองปีแล้วถ้าเกิดมีการยุบสภาเขาจะมาเป็นอันดับต้นๆเลย ฉันเชื่อว่านี่เป็นวิธีคิดของอภิสิทธิ์ ในการที่จะฟื้นประชาธิปัตย์เนาะ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ถ้า ถ้าน้ำเงินเขียวแดงไปรวมกันกูบอกได้เลยว่าเป็นเหยื่อในอันโอชะของอภิสิทธิ์เลยทันทีค่ะ ฉันพูดตรงๆนะคะ ถ้าส้มถ้าถ้าเกิดว่าน้ำเงินบวกแดงบวกเขียว สามพรรคนี้จริงๆเป็นกองเดียวกัน จะกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของอภิสิทธิ์และนายชวนทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าเป็น น้ำเงิน กูต้องโชว์สินค้าด้วยไม่งั้นมันบล็อก ทาครีมด้วยนะคะเวลาเข้าสภาน่าจะได้สดใสนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำเงิน นะคะ บวกแดง บวกฟ้าประชาธิปัตย์ กูคิดว่าทางนี้รอด อยู่ยาวสี่ปี ไม่เชื่อก็ไม่ต้องลบหลู่ ฉันรู้ว่าพวกท่านท่านไม่มีอะไรจะดูในเวลานี้ดูดร.มัลลิกาอยู่ น้ำเงิน บวกแดง บวกฟ้า หนทางนี้จะไปรอดแน่ๆ ไม่ใช่ว่าเชียร์ให้เป็นแบบนี้นะคะแต่มันเป็นสูตรคณิตศาสตร์ ที่ทั้งลงตัวและก็ ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การจะโดนคอรหาเกี่ยวกับสแกมเมอร์ยกเว้นว่าน้ำเงินมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์ เขาก็อาจจะเลือก จับมือกับแดงและเขียว เขี่ยฟ้ากับส้มไปเป็นฝ่ายค้านซะโอเคสนุกละค่ะประชาชน ทำไมล่ะดร.มัลลิกาเราจะมีเรื่องให้ด่าทุกวัน เราจะมีเรื่องให้เป็นขี้ปากทุกวันเราจะมีเรื่องให้ได้กัดทุกวันมีเรื่องให้แซะทุกวันและจะเป็นรัฐบาลที่มีเรื่องให้ด่าทุกวันถึงแม้รัฐบาลจะโชว์ skill ของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศแต่สีหศักดิ์กับซุปเปอร์จีก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ ถ้าเกิดว่าอภิสิทธิ์และนายชวนอยู่ใน สภาฝ่ายค้าน อันนี้ฉันพูดตรงๆเลยนะ ไม่ต้องนั่งอ้าปากค้างฉันรู้ว่าพวกเธอเนี่ย ใครได้คะแนนที่ไหนมาอย่างไรฉันรู้ไง แต่ว่าฉันเนี่ย ก็รู้สึกดีอย่างเดียวที่ว่า ไอ้เสื้อส้มมันไม่ชนะก็ดีแล้ว แหมไอ้เสื้อส้มแพ้นี่กูก็ดีใจไตเฮ่อแล้วกูขอแค่นี้ ตามสูตรของพี่ปองเลย คือพี่ปองเขาหวังว่า พี่ปองอ่ะเขาใช้สูตรพี่ปองฉลาดมาก พี่ปองเขารณรงค์ว่า สูตรในการที่จะ ล้มส้มอ่ะ ต้องได้ก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน นี่คือความคิดของอัญชลีซึ่งฉันว่าเขาฉลาด แต่ถ้าเกิดแตกกระจายอ่ะ ส้มชนะ ล้มส้มไม่ได้เกิดปัญหาต่อ อันนี้คือวิธีคิดของ พี่ๆเขาอะนะซึ่งปรากฏว่าแม่งออกมาแม่งเสือกใช่ อืม ฉันว่าเขาฉลาดแต่ละคนนะนะ อันนี้ฉันพูดตรงๆนะ ส่วนใครที่คะแนนกระจัดกระจายกระจุยอ่ะเธอไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจหรอก เพราะว่า กลไกทางการเมืองมันมีหลายปัจเจกมากหลายปัจจัยมากอ่ะ ถ้ากระแสคุณทำไม่ได้อ่ะ เขตคุณก็ยังไม่มีคุณก็ทำไม่ได้อ่ะมันจบ <coughs> จริงๆ ไปรวมตัวกันซะใครก็ตามที่ <coughs> พูดตรงๆนะใครก็ตามแต่ ที่ออกจากประชาธิปัตย์ไปยกเว้นฉันฉันไม่เข้าไปแล้วฉันคือฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วใครก็ตามแต่ที่แตกแยกกระสานกระสานกระเซ็นไปรวมตัวกันซะในอนาคตแล้วก็สู้รอบหน้าอีกสองปี ไปรวมกัน พีรพันธ์หมอวรงค์ใดๆกลับไปรวมประชาธิปัตย์มึงกลับไปรวมให้หมดเลยทุกคนน่ะอาจารย์จงอาจารย์เจตทุกคนใครอยากคนรุ่นใหม่ต่อไปไปรวมที่ประชาธิปัตย์ให้หมดเลยแล้วรอบหน้าเนี่ย มาเลย สองร้อย กลับไปรวม ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนกันทุกคนหรอก จริงๆส่วนอาจารย์อภิสิทธิ์วันนี้ได้แค่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็เท่าๆกันกับตอนที่คุณจุลินทร์ได้ ก็ไม่ต้องไปปรามาสคุณจุลินทร์หรอกนะคุณจุลินทร์ได้เยอะกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนุ่นคุณอภิสิทธิ์ได้ยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามแต่ถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์ตั้งตนจะเป็นฝ่ายค้านเป็นเลยค่ะท่านเป็นเลย เสร็จแล้วก็รวมสมัครพรรคพวกกลับมาอย่าอีโก้เยอะ อย่าเอาพรรคเอาพวกมาก อีพวกแม่ยกแม่หยอกทั้งหลายเนี่ย เกลี่ยมันออกไปบ้าง ไม่ย้อมงอกไม่เป็นไรค่ะท่าน อีพวกแม่ยกแม่ยอยที่สปอยออยยศนั่นน่ะเกลี่ยมันออกไปห่างๆตัวมั่ง ให้อาจารย์แตงเดินสง่างามอาจารย์แตงภรรยาท่านน่ะ เดินคู่สง่างาม จากนั้นปุ๊บเนี่ย ฟื้นภายในสองปีแล้วรอบหน้าท่านมาใหม่แล้วรวมหมอวรงค์รวมพีรพันธ์รวมทุกคนไปกองอยู่ที่เดียวกันที่ประชาธิปัตย์จบ และไอ้พวกไอ้เตี้ยไม้ตื่นไอ้พวกอะไรต่างๆที่สปอยออยศท่านน่ะแล้วมันทำคะแนนไม่ได้อ่ะเทียทิ้งมันบ้าง ทิ้งมันบ้างเชื่อคนอื่นบ้างอย่าไปเชื่อแต่ไอ้พวกเตี้ยหมาตื่น ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหม นี่คือหวังดีที่สุดแล้ว อย่าไปกีดกันใคร ใจกว้างๆ ได้มายี่สิบเอ็ดเสียงในวันนี้ ก็พอๆกันแล้วก็พอๆกันกับหัวหน้าเฉลิมชัยแล้วก็น้อยกว่าหัวหน้าจุรินทร์ แล้วมาตรฐานเนี่ยมันก็ต่ำกว่าเคยทำไว้แต่ก็ไม่เป็นไร ท่านฟื้นพรรคใหม่ได้แต่ท่านจะต้องใจกว้างๆ อย่าเอาแต่พรรคพวกตัวเอง ทำไมฉันรู้ล่ะก็ฉันเห็นในผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยใครเป็นพวกใครใครเป็นแก๊งใครฉันเห็น เอาแต่พรรคพวกตัวเองไปวาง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 ต้องใจกว้างต้องเปิดกว้างอย่าเอาแต่พรรคพวกตัวเอง แล้วมันจะจบ ไม่สวยไงเราก็แก่ไปทุกวันแต่ละคนถูกไหมคะ ส่วนดร.มัลลิกาก็จะขายครีมต่อขายสบู่ต่อและพอมีการแก้ไขกฎหมายแล้วมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเองได้อย่างอิสระกูจะไปแข่งเป็นนายกรัฐมนตรี กูไม่เป็นสังกัดพรรคไหนทั้งนั้นตอนนี้พักผ่อนก่อนนะดร.มัลลิกาสังกัดพักผ่อนก่อนนะ จริง คุณอภิสิทธิ์จะต้องเปิดใจแล้วอย่าให้ใครไปเจรจากับใคร คุณอภิสิทธิ์เนี่ย มีเบอร์ทุกคนมีไลน์ทุกคนไลน์กูท่านก็มี มีทุกคนโทรไปเองค่ะอย่าให้ใครไปติดต่อ อย่าปล่อยให้พวกกะโหลกกะลาพวกนั้นโทรไปหาคนนั้นคนนี้คุณน่ะต้องโทรเองคุยเอง ท่านเองอ่ะต้องโทรเองคุยเองบูรณาการเอง สองปีค่ะฉันให้เวลารัฐบาลชุดนี้สองปี ถ้าประชาธิปัตย์ เขาจะคิดกลับมาใหญ่ เชื่อเถอะฉันเขาจะไปเป็นฝ่ายค้าน เขาจะไปเป็นฝ่ายค้านสองปี แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมา ร้อยกว่าเสียง รอบหน้า เพราะว่าถ้าภูมิใจไทยเพื่อไทย แล้วก็ธรรมนัสไปรวมกันน่ะมันคือ เหล้าเก่าในขวดใหม่ ประชาธิปัตย์ตรวจสอบได้สบายๆภาคประชาชนตรวจสอบได้สบายๆเลย แต่ ถ้าภูมิใจไทยเขาฉลาดเขาจะต้องคว้าประชาธิปัตย์มาแล้วก็เขี่ย สีเขียวทิ้งไปให้ไปเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นมีอำนาจแต่การที่จะไปโชว์ผลงานเทียบกับการ โชว์ผลงานเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ดิฉันก็คิดว่า นักการเมืองก็คิดสูตรแต่ละสูตรเนี่ยไม่ได้ต่างจากที่เราวิเคราะห์กันอยู่ในคืนนี้หรอก สูตรมันจะออกมาไม่กี่สูตรหรอก ยิ่งเงื่อนไขเยอะ สูตรยิ่งน้อยลงอ่ะ โอเคทุกคนฉันพูดมากไปแล้วเดี๋ยวฉันขออนุญาตก่อนนะทุกคน ฉันพูดมากไปแล้วนะคะฉันก็รู้แหละหลังจากที่มึงปิดหีบไปแล้วแถลงไปแล้วกำลังจะหลับมึงก็นอนไม่หลับกันหรอกตอนนี้โทรศัพท์กันวุ่นเลยกูได้ข่าว โทรศัพท์กันวุ่นเลยจ้ายังไม่หลับค่ะตีสี่ยังไม่จบเลยโทรศัพท์เรียกคนนั้นคนนี้กินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่ากันอยู่ตอนเนี้ยกินข้าวต้มกันอยู่ตอนเนี้ยรู้เออ ไล่จับมือ เอ็ม โอ ยู กันอยู่ เนี่ยไล่จับมือกันอยู่ในโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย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 เออดูเด็กกูรู้ไลน์อยู่เนี่ยเออ เออสบายหลับหรือยังเออเออมึงไล่จับมือกันอยู่เนี่ยเออ ไล่จับมือกันอยู่ เออ <coughs> มึง กูฮามากเลยอ่ะ กูบอกแล้วให้ฟังมัลลิกาให้ฟังมัลลิกาให้ฟังมัลลิกาแล้วก็ไม่ยอมฟัง ล่าสุด ทนายคนหนึ่งที่อยู่บุรีรัมย์ กูก็ไม่รู้อะไรกันนักกันหนานะ มันโพสต์ออกมาเสือกโพสต์ ถ้าพรรคน้ำเงินได้เจ็ดสิบเก้าอี้ขึ้นไป ทนายแห่งบุรีรัมย์ทนายจุดๆๆแห่งบุรีรัมย์จะวิ่งแก้ผ้าจากบุรีรัมย์ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วกล่าวอะไรสักอย่างก่อนจะอำลาวงการหาลูกเมียทำนาตามประสาคนจนต่อไปว่าสั้นละมึง เหี้ยรอดูเหี้ยเลยล่ะมึงน่าดูไหมล่ะ ย่า ตองแต่งตองแต่งขลำแหล่มึงจะดูทำไมอ่ะ มันจะดูได้ไหมอ่ะ ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้ขลำแหล่มันแหล่แหล่ดำดำแมนมันเขียวเขียวนะมึงจะดูได้ยังไงอ่ะ กูไม่ดู กูไม่ดูมึง มึงกูไม่ดู มึงจะวิ่งที่ไหนก็วิ่งมึงจะแก้ที่ไหนก็แก้มึงอย่ามาวิ่งผ่านถนนนครชัยศรีมึงมึงมึงอย่ามาวิ่งผ่านถนนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะบ้านกูอยู่ใกล้กูไม่กล้าดูหวาย ปิดตะกร้าไว้เดี๋ยวก่อนคลัมเลยเดี๋ยวขอขออนุญาตปิดตะกร้าก่อนทุกทุกคนกูว่ากูว่ากูว่ากูกูขออนุญาตปิดตะกร้าทุกคนทุกคนฉันขออนุญาตลาลาก่อยลาก่อย